ไหนอยากฟังจุ๊บเมื่อขอฟังหน่อยได้ไหม
จุ๊บ
เธอค่ะ เธอ จุ๊บนะคะ อืมนะคะ ไหนอยากฟังจุ๊บเมื่อขอฟังหน่อยได้ไหม
จุ๊บ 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 ไหวไหม
ใกล้เสียกัน ไหนขออีกรอบได้ไหมจุ๊บมั่ว
จุ๊บ จุ๊บ
เธอคะ
ใช่
อาจจะบักก็ได้ครับแบบนั้น
โอ้ทำไงทีนี้
เธอน่ารักจังเลยอ่ะ
น่าจะต้องตอมอย่างเดียวครับ
โอ้โห ชีวิตฉัน
เธอชื่ออะไรหรอ
ปะ
พี่อาโลน่าครับผม
อ่ะเนี่ยมามิ
ชื่อน่ารักจัง
วันวันนี้ได้เล่นไหมครับ
นะครับผมผมเล่นไม่เป็นเลยนะเว้ยพูด
ชื่อเหมือนคนในใจเลยอ่ะ
จริงๆเลย พูดจริงๆเลย
คนในใจเลยอ่ะ
ผมเพิ่งเล่น FiveM ครั้งแรกนี่แหละ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
อันนี้ครั้งแรกเหรอพี่
ใช่
ชื่อคีนา
เมืองแรกเลย
เรียกยากเรียกที่รักก็ได้
เล่นมาได้มาสามวันแล้วสามสี่วันแล้วเนี่ย
อืม
ใช่
ใส่หัวนอนด้วยนะครับระวังโดนปล้น คิดว่าคิดว่าเป็นไรเนี่ย
โอ้ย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 อะไรเนี่ย
โอเคพอ
ใจเย็นกันก่อน
อ้าว ที่รักเป็นไรไหมคะ
พี่ยู
ที่รักเป็นไรไหมคะ
พี่ยูอ่าคุณยูเขาเขาปิงอ่ะ วันนั้นเขาบอกเล่นได้เลยเขาเขาปิงคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย
เป็นของที่รักได้ไหม
อีกคนหนึ่งอ่ะที่เขานั่งอยู่
เป็นของที่รักได้ไหม
มาเล่นกันดีกว่า ผม
ก่อนนะคะที่รัก
ผมผมเล่นไม่เป็นผม
ก่อนนะคะที่รัก
ผมผมเล่นไม่เป็น โอ้ย เฮ้ยนี่มันท่าฉันนะฉันบอกก่อนเลย นั่นมันท่าฉันนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอยู่เป็นใครเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฮะ นี่อยู่นั่นมันท่าฉันนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอยู่เป็นใครเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฮะ นี่อยู่เป็นใคร
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ใครก็ได้
ฟังดิฟัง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 
ชอบนะคะ
ขอถ่ายคลิปก่อนแล้วกันเก็บไว้ดู
ชอบเธอนะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ยมันเจ็บใจเหลือเกิน
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
<laughs>
ไม่เห็นเป็นไรเลย
แล้วต้องมาเลทหนึ่ง
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
ถ้าอยู่ตรงนี้เด็ดสาวให้ไม่ได้นะ
อืมถ้างั้นไปเดทที่อื่นดีกว่า เขาชอบตัวที่สุด่เลยอ่ะ
ใช ชอบมากแค่ไหนคะ
ก็ที่สุดอะที่สุดในโลกแล้วเธออะ
เขาก็ชอบเธอที่สุดในโลกแต่ว่า น้อยกว่าแมวเขานะ
คิดถึงไง ตอนแรกเขาไม่ได้หรอกเขาแบบอยากคุยกับตัวเฉย เขาชอบตัวที่สุดแล้ว ลูบๆหัวนะคะ
ครับ
ชอบเขาปะ
ชอบสิคะ
จริงเปล่าคือไม่ใช่แบบมีลูกค้าเธอมานี่นะ
จริง โอ้ยใครจะไปชอบลูกค้า ยกเว้นเธออะยกเว้นเธออะเป็นลูกค้าที่ ชอบที่สุด ชอบสุดๆชอบมาก
จริงเหรอ
ๆจริงครับไม่มีใครสู้เธอได้หรอก
พูดแล้วนะ
พูดจริง ทำจริง ของจริงของแท้
อืม มีความสุขจัง
วันนี้ทำไมที่รักบึ้มบ้ามจังเลยอ่ะชุดเนี้ยชอบนะคะ
ไม่ชอบของ โอ ซี เหรอคะอุ๊ยขอโทษขอโทษ
โอ้ย ของออซีนี่ ไฟหน้ารถสว่างนะคะชอบ
หยุดคำว่าไฟหน้ารถเลย
เธอเลือกอย่างอื่นมากกว่าเขาอ่ะ
โอ้ยเขาขอโทษ
ขนาดเขายังไม่ไปเที่ยวโอซีเลยนะ เขาอยากอยู่กับเธอไง
ทำไมอ่ะ เขาสำคัญใช่ปะ
หึ
เขาสำคัญปะ
สำคัญ สำคัญทุกเทศกาลเลยสำคัญทุกวันดอกสำคัญทุกเทศกาลเลยสำคัญทุกวันดอก
จริงเหรอ แล้วถ้าไม่มีคนอื่นอะที่พร้อมเพียบพร้อมกับเขาทุกอย่างอะ
ไม่ได้ชอบคนเพียบพร้อมเขาชอบเธอ
ทำไมอ่ะเขาไม่ได้เขาไม่มีอะไรดีเลยนะ
แล้วใครเขาชอบคนดีกัน
เขา เขาไม่เก่งหลายอย่างเลยนะ
เขาก็ไม่ดีหลายอย่างเหมือนกัน มันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
กีน่ามาวอร์โซนไหม
ใครกับเธอ ใครกับเธอ
ก็แค่ทำให้มันเต็มที่ก็พอแล้วเปล่า
แล้วเธอเลือกเขาเหรอ
หืม
เธอเลือกเขาเหรอ
อ่ะ
หืม
เลือกอะไรอ่ะ
แล้วเธอเลือกเขาหรือเปล่าล่ะ
ไม่จำเป็นต้องเลือกนะคะเพราะมีเธอคนเดียวอยู่แล้ว
จริงหรือเปล่าเธอ โหมีแต่คนจีบเธอแหละ
เอาที่ไหนมาจีบ เธอคนจีบเยอะกว่าเลย
ทำไม
เธอขี้อ้อนด้วย ขี้อ่อยด้วย
ขี้อ้อย แล้วก็ขี้
ยิ่งตอนปิดคอมนะอ่อย แล้วก็ยิ่งตอนตื่นอ่ะ ชอบทำเสียงแบบ นั่นแหละ
ทำไม ไม่ได้ทำเสียงกันเลยนะ
วันนี้ก็ทำไม่ต้องเลย
ทำอะไร
ทำ